กองทุนกรุงไทย World Class Income หรือว่า KTWC-INCOME กำลังจะเปิดขายวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้แล้วนะคะ และที่ต้องเอามาบอกตอนนี้ก็เพราะว่าตอนนี้สภาพเศรษฐกิจนะ ประเทศนู้นก็เสี่ยงสูง ประเทศนี้ก็หนี้สูง เราจะต้องกระจายความเสี่ยงยังไง เราจะต้องลงทุนยังไง คือมันไม่ง่ายเลยนะคะ เรียกว่าค่อนข้างยากเลยแหละ แต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าการลงทุนของเรามีผู้เชี่ยวชาญระดับโลกอย่าง Fidelity Investment Management Hong Kong Limited ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Fidelity International ซึ่งเขาจะมาดูแลกองทุน KTWC-INCOME ร่วมกับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย ซึ่งเขามีความแข็งแกร่งและก็เชี่ยวชาญข้อมูลเชิงลึกของเศรษฐกิจไทยอยู่แล้ว ซึ่งที่ผ่านมานะคะก็มีกองทุนแบบ KTWC Series เป็นตัวยืนยันแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากนักลงทุนค่ะ โดยมีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการของ KTWC Series ทุกคลาสรวมกันมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท กองทุน KTWC-INCOME เป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงระดับ ห้า ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับนักลงทุนที่อยากลงทุนแล้วมีกระแสรายได้ระหว่างทางเข้ากองทุน โดยกองทุนเน้นลงทุนในกองทุนรวมที่มีนโยบายลงทุนในพวกตราสารหนี้ หุ้น สินทรัพย์ทางเลือก เงินฝากหรือหลักทรัพย์ หรือว่าทรัพย์สินอื่นใดตามที่กฎหมายกลตกำหนด โดยกองทุนมีเป้าหมายการลงทุนเพื่อที่จะตอบโจทย์ความต้องการของนักลงทุนที่ไม่อยากจะรับความเสี่ยงหรือว่าไม่สามารถรับความเสี่ยงในหุ้นได้มากๆ รวมถึงนักลงทุนที่ต้องการจะเน้นการลงทุนไปในตราสารหนี้ต่างๆทั่วโลก โดยมีการกระจายการลงทุนอย่างเหมาะสม พร้อมกับการสร้างกระแสรายได้ระหว่างทาง ซึ่งกองทุนนี้ถามว่าเหมาะกับใคร ก็คือจะเหมาะกับนักลงทุนที่สามารถลงทุนได้ในระยะกลางถึงระยะยาว ซึ่งกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ก็จะเน้นการสร้างรายได้จากแหล่งที่มาที่มีความหลากหลาย โดยมีกรอบการลงทุนในหุ้นเฉลี่ยรอบปีบัญชีไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี หนึ่ง Quality Asset นะคะ หรือว่า Asset คุณภาพก็จะคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตค่ะ ก็อย่างเช่น พันธบัตรรัฐบาล หุ้นกู้ Investment Grade ซึ่งตรงนี้มันจะช่วยลดความผันผวนของพอร์ตได้ สอง คือ Carry Asset ค่ะ ก็คือเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยสร้างกระแสรายได้ตรงนี้จะคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ก็จะเป็นพวกตราสารหนี้ High Yield หรือว่าพันธบัตรใน Emerging Market ซึ่งช่วงนี้พันธบัตรที่ให้ yield สูงๆ ก็มีอยู่หลายที่ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นแหล่งรายได้ของกองทุนค่ะ สาม คือ Opportunity Asset หรือว่าสินทรัพย์ทางเลือก อันนี้จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะคะ ก็จะเป็นพวก leverage loan listed private debt หรือว่าหุ้นกู้แปลงสภาพ ซึ่งวิธีนี้ก็จะช่วยกระจายความเสี่ยง แล้วก็มีโอกาสในการสร้างกระแสเงินสดให้กับกองทุนได้ไม่ว่าสถานการณ์ของตลาดหรือว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง ก็เป็นกองทุนที่เหมาะกับคนทำงาน แล้วก็เหมาะกับคนวัยเกษียณด้วยนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนได้ชนะเงินเฟ้อ แล้วก็อาจจะได้ผลตอบแทนที่มากกว่าการเอาไปฝากแล้วก็กินดอกเบี้ยกับธนาคาร แล้วทำไมกองทุน KTWC Income ถึงเป็นกองทุนที่น่าสนใจในช่วงนี้ เพราะว่ายิวของตราสารหนี้ปัจจุบันนี้นะคะ อยู่ในระดับที่น่าสนใจค่ะ ก็เลยจะเป็นโอกาสให้นักลงทุนสามารถสร้างกระแสเงินสดในอนาคตได้ แล้วก็แนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยที่กำลังจะมาถึงในอนาคตเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้มูลค่าของตัวพันธบัตรเนี่ยมันสูงขึ้น ก็จะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับเงินลงทุนของเราได้ แล้วก็พื้นฐานของบริษัทที่มันแข็งแกร่งขึ้นนะคะ ก็เลยจะมีหนี้สินลดลง แล้วก็มีอัตราการผิดนัดชำระหนี้ที่ลดลงด้วย สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ส อง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน หรือสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะ คำเตือนกองทุนมีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนทั้งนี้กองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงโดยดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน ในกรณีกองทุนไม่ได้มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน ผู้ลงทุนอาจจะขาดทุนหรือจะได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนแรกเริ่มได้ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนนะคะ